งานติดตั้งฐานรากเข็มเหล็กสำหรับรองรับอาคารโครงสร้างเหล็ก ระบบฐานรากเข็มเหล็กเป็นระบบฐานรากยุคใหม่ที่สามารถติดตั้งโดยการหมุนลงไปในดินได้เลย โดยไม่ต้องขุดเปิดหน้าดินหรือเข้าแบบหล่อปูน จึงทำให้สามารถติดตั้งได้อย่างรวดเร็วกว่าเสาเข็มแบบทั่วไปถึง ห้า เท่า และไม่ทำให้หน้างานเลอะเทอะ เมื่องานฐานรากแล้วเสร็จก็สามารถขึ้นโครงสร้างต่อจากเข็มเหล็กได้ทันที วันนี้วัสดุทีวีจะพาไปชมงานติดตั้งฐานรากเข็มเหล็ก อาคารสำนักงาน G Park ถนนช้างคลานที่จังหวัดเชียงใหม่กันครับ อาคารสำนักงานแห่งนี้แฝงตัวอยู่คู่กับธรรมชาติสีเขียวได้อย่างกลมกลืน เนื่องด้วยแนวคิดการก่อสร้างที่ต้องการให้อาคารแห่งนี้เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม และมีความกลมกลืนกับต้นไม้สีเขียวจากธรรมชาติ จึงทำให้มีการปลูกต้นไม้ไปพร้อมๆกับการสร้างตัวอาคาร โดยเลือกใช้ระบบฐานรากเข็มเหล็ก เพราะไม่ต้องขุดดิน ไม่ต้องถอนต้นไม้ จึงสามารถทำการก่อสร้างไปพร้อมกันได้อย่างลงตัว โครงการ G Park เลือกใช้เข็มเหล็กรุ่น เอฟ เจ็ดสิบหก คูณ สองพัน คูณ สองร้อยยี่สิบ จำนวน สอง ต้น และเข็มเหล็กรุ่น เอฟ หนึ่งร้อยสิบสี่ คูณ สองพัน คูณ สองร้อยยี่สิบ จำนวน ห้าสิบเก้า ต้น ซึ่งเป็นฐานรากที่เหมาะสำหรับงานโครงสร้างที่มี footing ในตัว หรืองานที่ขึ้นโครงสร้างต่อจากเข็มเหล็กได้ทันที มีทั้งความมั่นคงแข็งแรง ที่สำคัญ ระบบฐานรากเข็มเหล็กยังผ่านกระบวนการป้องกันสนิม Hot Dip Galvanize ซึ่งผสานเข้ากับเนื้อเหล็กกล้าโดยตรงจึงช่วยเพิ่มอายุการใช้งานให้ยาวนานมากกว่า สามสิบ ปี เป็นอีกหนึ่งโครงการที่เลือกใช้งานวัสดุที่ตอบโจทย์กับงานโครงสร้างได้อย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่งนอกจากจะได้หน้างานที่ดีแล้ว ยังช่วยประหยัดเวลาและประหยัดงบประมาณในการดำเนินงานอีกด้วย ใครที่สนใจผลิตภัณฑ์ระบบฐานรากเข็มเหล็ก สามารถเข้าไปดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท wazzadu ดอท คอม ได้เลยนะครับ วันนี้วัสดุทีวีต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ